สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องเช่นเคยนะคะ เซียนส่องก็มีแนวทางดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่านะคะ จังเลยผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียนส่องนำแน่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียนส่องและก็ทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเนาะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ มาตามแนวทางโตเลขแนวทางความฝันเนาะ จะบอกว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่ อ.ไข่นะคะ อาจารย์ไข่นะคะ เน้นแล้วว่าสั่น เน้นคักเน้นแน่บอกเลยว่าอัดหนักๆโตนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปฟังจากปากอ.ไข่คือเก่าเนาะว่าเพิ่นจะว่าจังใดนะคะอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
เจริญพรคนมีโชค ว่างเลย
เป็นจั่งใดครับพระอาจารย์อาการ
โอ้ยังบ่ไข้อยู่เลย
ยังบ่ทันไข้อยู่บ่
อืม เมื่อยเออไข้แตกเมื่อวานโอ้ย เป็นหยังอากาศเปลี่ยนแปลงบ่ว่าซั่นเนาะ
จังว่าผมก็ตกใจเอ๊ะมื้อนั้นผมกลับออกไปก็สามทุ่มแม่นบ่ครับสามสี่ทุ่ม
อืม
พระอาจารย์ก็ยังบ่ทันได้มีอาการหยัง
บ่แล้ว
พอตื่นเช้ามาได้ยินข่าวว่า ไข้ลุกบ่ได้
บ่มื้อมื้อนั้นมื้อมื้อวาน
มื้อก่อนตั่วครับ มื้อวานแม่นครับ
ว่าน
มื้อวานนี้พระอาจารย์ไปไสบ่ได้เลยนอน
อืม
แน่นิ่งอิงติ่งเลย
ทิ้งสิบ่ได้นะนอนเบิดมื้อทั้งวันบ่สำบายไข้โอ้
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลง
ยังว่าเมื่อคืนสองทุ่มผมออกมาว่าสิมาส่องเบิ่ง โทรจั่งใดก็บ่ติด จอดอยู่หน้าประตูวัดครับ
อืมคือบ่เข้ามาซั่น
โอ้ย เข้ามาก็สิ ห่าเทื่อพระอาจารย์พักผ่อนไปแล้วบัดนี้ก็สิกลายเป็นการรบกวนเนาะ ก็ลองโทรเบิ่งก่อน
นอนอยู่นี่แหล้วเมื่อคืนนี่
ครับ
ฮอดตี
ยัง
ฮอดตีหนึ่งนี่แหละตีสองน่ะจังได้เข้าไปนอนใน
ครับ
ค่าหยังอีก
จังหูเมื่อ
ครับ
นะ
อู้ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ครับอาจารย์
ว่า
ตอนมาบ่ปานใดครับ แต่ว่าตอนกลับ โอ้ย เหตุการณ์
เหตุการณ์หยัง
โอ้ เว้ามาแล้ว ตอนผมขับรถกลับ
อืม
เงาตะคุ่มตะคุ่มสองเงาครับผมตามรถผมครับอาจารย์
อืม หมาติ
โอ้ย พระอาจารย์ ก็ให้ผมเว้าให้มันจบก่อนแหน่ โอ้ย เนาะ
จักแห สิมีหยังเงาตะคุ่มตะคุ่ม
โอ้ย
มาแล้วน้ำรถตอนนั้นแล้ว
พระอาจารย์ก็ทำท่าเป็นตื่นเต้นนำแหน่ก็บ่ได้เนาะ <laughs> อ่ะเศร้าเว้าดอกซั่น
อืมหูท่านมันบอก
โอ้โหท่านหมดแล้วเว้ย <laughs> แต่ว่าผมก็แปลกใจอยู่นี่ครับพระอาจารย์เป็นหยังเมื่อคืนมันคือแล่นนำรถผมแล่นนำบ่พอไปนอนเฝ้าอยู่เรือนจนฮอดเช้ามับไล่มาจั่งใดก็บ่มา
อืมเป็นหยัง
แปลกใจคือกันหมาบักด่างนะครับอาจารย์
อืมมันหาเจ้าของใหม่ตัว
โอ้ยเนาะมันเฒ่าบ่แห้งแล้วเนาะจนแขวโลนหมด
หาหาได้
คันแม่นยังหนุ่มๆผมก็สิเอาไปเลี้ยงให้อยู่
ไปโลด
ตอนนี้มันเฒ่าแล้วแหมมันก็สิมีแต่กินกับนอนซื่อๆนั่นตั่ว
เมื่อล่ะมันไล่หยังดีตัวมันไล่ไก่ดีหยัง
<laughs> อันนั้นแหละยังคักไล่ตะไคร้
อืม
อ่ะแต่แต่ไอ้ไอ้ที่ของผมบักด่างอยู่เรือนผมที่ผมเอามาเลี้ยงมันยังได้เวียกได้งานนี่ครับอาจารย์
เนาะ
ยามมื้อเว้นเนี่ยยามมื้อเช้าเนี่ยออกไปเลี้ยงไปหาควายมันก็ไปนำเขามากินข้าวเสร็จปุ๊บกินข้าวแล้วมันก็ออกไปเลี้ยงควายอยู่นา
เออ อืม
เลี้ยงควายยังบ่พอมันก็หยอกกับควายน้อยอยู่หั่นบัดนี้ขุดแง่ก็เก่งครับอาจารย์
เนาะได้มากินมันไง
แง่ตายโอ้ยโอ้ยเปิดความสิเว้าคือกันคันแท้หน้าก็สิได้ป้านใหม่หั่นล่ะเหลียวเบิ่ง
เนาะอืม
ขุดหมาบักด่างขุดแง่คักเอ้าพอดีมื้อมื้อวานมื้อวานบ่ได้มื้อวานบ่ได้ลงมื้อก่อนมื้อก่อนที่พระอาจารย์ตามผมเข้ามาที่เข้ามาอ่าที่เว้าสู่ฟังนะครับที่ว่าปู่ศูนย์มานะผมเว้าสู่
อืม
เอฟ ซี ฟังหน่อยดิครับอาจารย์
อืม
ปู่ศูนย์มาศูนย์ว่าคือก็สิประมาณว่าคือคือโง่แท้อิหยังประมาณนั้นบ่ครับ
ใช่จังซั่นตัว
วางวางบ่ถูกตำแหน่งบ่คือจั่งใดปู่คือมาเฮ็ดให้เบิ่งผมยังสงสัยอยู่ว่าพระอาจารย์บอกว่าปู่เอามาเฮ็ดให้เบิ่งเอาของวางไว้ทั้งข้างสองอัน
อืม
อันนั้นคือบ่ชัดว่าเป็นอิหยัง
อืม
แต่ว่าเอาไข่วางไว้ตรงกลางนี่ชัดเจนปู่สิสื่อถึงอิหยังบ่ครับอาจารย์คิดว่า
ให้คิดนะ
ครับ
ว่าจะไปซื้อยากก็นั่งยากก็เราก็เรีย
ไข่อยู่กลาง
อืมใครอยู่กลางที่แม่นยังซั่น
ไข่อยู่กลางไข่อยู่กลางโอเคอยู่แต่ว่าไอ้ไอ้ที่อยู่ทั้งข้างสองอันเนี่ย
ตัวเพิ่นเขียนนั่นมันตัวใดซั่น
ตัวปู่เขียนนี่ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สี่แปด
อืมถ้าใครอยู่กลางมันสิเป็นหยัง
กับกับศูนย์แปดหนึ่ง
อืมมันเพิ่นเอาไข่ไปอยู่กลาง
เพ่งให้ว่า
เพ่งตัวของเพิ่นนี่นะ
เพ่งตัวของปู่มันบ่ครับ
อืมบ่เพ่งตัวอื่นนี่
ให้ให้เล่งตัวที่ปู่เขียน
อืม
ตัวที่พระอาจารย์ตีเก้าศูนย์หนึ่งกะมันก็อยู่กลางโอ้แม่นอีหลีมันก็อยู่กลางอยู่แล้วตัวที่คนมีโชคตีสี่ศูนย์เก้า ศูนย์ก็อยู่กลางอยู่แล้ว
อืม
มีแต่ตัวที่ปู่มาเขียนศูนย์แปดสี่แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์อยู่ทั้งหน้า
อืม
บัดนี้มื้อนั้นพ่อพระอาจารย์กลับตัวเลขเป็นศูนย์สี่แปดกลับตัวเลขตอนเช้าตอนบ่ายปู่ศูนย์มาบอกว่ามันบ่แม่นประมาณนั้นเอาไข่มาไว้กลาง
อืม
มันสิเป็นแปดศูนย์สี่ป่ะครับอาจารย์สี่ศูนย์แปดไปจังซี่บ่
สลับกันกันพระอาจารย์ว่าง่ายกันว่านี่ที่มันมันหลายมันหลายแต่ว่าสลับตัวนั้นน่ะ
ครับ
ตัวมันเขียนนั่นน่ะ
ครับ
จะเป็นหกปองโลดว่าแนวมันซั่วๆน่ะ
หกประตู
อืม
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 โอ้ยถ้าเป็นหกประตูนี่มันสิเป็นสิบสองบนนี้ครับเพราะว่ามันมีแปดศูนย์หนึ่งนำ
เอ้าแปดศูนย์หนึ่งก็ศูนย์แปดมันก็บ่ได้มีมันก็บ่มีอยู่แล้ว
อืม
เอ้าตัวตัวตัวเพิ่นย้ำพี่เด้อตัวเพิ่นวงกลมพี่เนาะ
ศูนย์สี่แปด
อืมตัวนั้นก็ไปเล็ดร่องเอาตัว
อืมเอาจังสันมันบ่ครับผม
อืมเพราะมันมาเปลี่ยนมันจากแปดสี่เป็นสี่แปดมันว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าศูนย์วันนี้เอาแล้วไงว่าศูนย์ในกลางรถจังซี่
อ้าวเปลี่ยนจากศูนย์แปดสี่เป็นศูนย์สี่แปดแต่ว่าวันนี้ให้เอาศูนย์มาไว้กลางมันก็จะเป็นสี่ศูนย์แปดเลยดิครับ
ศูนย์สี่แปด อืม มันก็คือเก่าตัวนั้นก็จังว่ามันก็คือเก่าอย่างนี้เนาะ
แสดงว่า
เพิ่นสิย้ำอยู่ตัวนี้น่ะติ
พระอาจารย์คิดว่าปู่จะย้ำอยู่ตัวนี้มันบ่ครับตัวศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์แปด
อืม อืม อืม
จังหวะ เอฟ ซี ว่าโอ้ยพระอาจารย์ฝันดูดูเลขไปหลายตัวเฮ็ดจังได้สิซื้อน้ำไหวว่าซั่นเลขบ่ได้ไปไสครับย้ำอยู่ของเก่า
เลขสิไปตายพากันเบิ่งจังได๋ว่าเลขหลายตัวโลดนี่
เลขบ่ได้ไปไสนะครับตัวที่ปู่เขียนมีอยู่ศูนย์สี่แปดกับศูนย์แปดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่พระอาจารย์ไข่ตีจากความฝันคือเก้าศูนย์หนึ่งแค่นั้น
อืมบ่ได้เปลี่ยนจักเที่ยนี่เลข
มีเปลี่ยนแค่เลขชอบ
อืม
จากสี่ห้าเป็นสี่เจ็ด
ก็เท่านั้นล่ะ
นะครับเปลี่ยนอันเดียว
ตัวปีตัวสี่ศูนย์แปดจังได๋ไผก็สิซื้อแปดประตูอยู่แล้วหกประตูอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นแค่สลับกันนี่สิว่าเปลี่ยนจังได๋เลขน่ะ
ครับ
คอมเมนต์คอมเมนต์มันถูกแน่ซั่นดอก
อืม
มันสิเปลี่ยนได้คันเปลี่ยนจากศูนย์สี่แปดเป็นศูนย์เก้าแปดไปจังซั่นศูนย์ไปจังได๋ว่าเปลี่ยนตัวเลขน่ะ
ยัง ครับอันนี้คือแค่สลับตำแหน่งกัน
เออถึงว่าเจ้าว่าซื้อบ่อันหกประตูน่ะกันเขียนให้เราหกประตูบ่ซื้อบัดนี้เฮามาฮ้องโอ้ยบ่ซื้อบ่ได้นั่นนั่นบ่ให้มาฮ้องจังซั่นบ่จัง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 มักจังซั่นนั่นบ่
บ่อันนี้ก็พูดถึงเนาะเรื่องของที่ว่าจังไดล่ะครับอาจารย์มัน
ว่าคันว่าอาจารย์รู้จักว่ามันนั่นสิบ่เปลี่ยนมันสิบ่นั่นมันก็ว่าตัวเดียวโป้งๆไปโลดตัวเนาะ
มันเป็นเรื่องของ ครับ สิ่งที่พูดให้ฟังคือเป็นความฝัน
อืม
นะครับส่วนจะจับถูกหรือจับบ่ถูกอันนี้ก็คือบุญไผบุญมัน
อืม มันก็เคยบอกหลายคลิปแล้ว ที่ว่าเลขเปลี่ยนมันบ่เปลี่ยนจักเที่ยแค่มันสลับหม่องซื่อตัวเลขนะ
ครับ ฟังดีๆ
อืมฟังดีๆอัน
นะครับฟังดีๆ
เบิ่งดีๆเบิ่งมันจบแล้วจังคอมเมนต์ก็ได้ดอก
<laughs> เอาพระอาจารย์คือส่งสีโมโหจักหน่อยเนาะครับบัดนี้
เอาอีหลีตัวมาหาที่มันก็นั่นดิ เลขบ่เปลี่ยนแต่ว่าเลขเปลี่ยนไปหมายความว่าจังเลขเขาบ่เปลี่ยนจักเที่ย ว่าเลขเปลี่ยนบัดนี้เอา
ครับ
เลขอยู่ในกรอบในวงกลมเพิ่นนั่นอยู่ในสี่ตัวในวงกลมมันวงกลมไว้ศูนย์ แปดสี่ บัดเพิ่นมาเปลี่ยนให้ศูนย์สี่แปดมันก็ตัวเดียวก็คือเก่าตัวมึงเจ้าสิบ่ซื้อกลับ
ครับ
นั่นนะความหมายน่ะ
<laughs> ครับ
คันเบิ่งบ่จบไปฟังคอมเมนต์
ครับ
เบิ่งมันจบคลิปจังคอมเมนต์
ครับ
เอาอีหลี
<laughs> เบิ่งแล้วก็ต้องฟังดีๆนะ
อืม
อ่าอ่าฟังให้จบแล้วก็ต้อง พิจารณาดีๆว่า สิ่งที่สื่อคืออะไร นะครับ บัดนี้ หลังจากนั้นมาครับผม มื้อนั้นพระอาจารย์ บ่สำบายเนาะตอนกลางคืนก็คือ คือสิบ่ได้ฝันดอกเดียวเบิ่ง
โอ้ยอารมณ์เสีย
มื้อ
คันว่าเปลี่ยนหนูมันสิเป็นมันสิถูกบ่
<laughs>
นั่นน่ะก็อยากว่าให้อยากให้ถูกนี่แหละเพิ่นมาบอกแล้วก็บอกตัวนั้น
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปเอาจังซี่พระจะคันบอกตัวเดียวปั๊บพอใจลงคลิปเดียวจบรถเอาตรงสั้นรถก็สิว่าจังซั่นน่ะสนุก
ครับ
อันนี้เอาไปเลขเปลี่ยนเอาเงินใส่มาซื้อบอกอาจารย์ขายหน้ามาซื้อรถ
เอ้ามีอยู่บ่ครับวางซั่น
มันมันสิมีอยู่นั่นน่ะ
เอาพระอาจารย์ครับเข้าไปอ่านอยู่บ่
โอ้ย มันบางครั้งบางอย่างเขาก็อยากเบิ่งว่าคอมเมนต์ของ ผู้ติดตามเขาเป็นจังได
ผลอ่า ความคิดเห็นเป็นจังได
เอ อ
เอฟ ซี คิดจังไดแน่ เอฟ ซี ตีตัวใด เอฟ ซี จับตัวใด เอฟ ซีแปลว่าจังได
อืม เออนั่น
อีหยังประมาณจังซี่เห็นบ่ครับอาจารย์
อืม บางคนก็เบิ่งบ่จบคอมเมนต์ออกมาโลดจังซี่นะ
อ๋อมันอันนี้เป็นเรื่องปกติครับผม
บ่ปกติดอก
<laughs> เขาพระอาจารย์บ่เคยได้ยินบ่อีหยังก่อนเนาะที่เพิ่นว่าอ่านหนังสือสามบรรทัดนะ อ่านหนังสือบ่เกินสามบรรทัดนะครับ
อืม
ก็สิลักษณะคล้ายๆบ่นี่ครับอาจารย์ คือส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่นก็จะเบิ่งอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นสิต้องจับเอาใจความสำคัญจับประเด็นสำคัญ
อืม
ครับแต่ว่าส่วนหน่อยผู้ที่เพิ่นเบิ่งผ่านๆน่ะห่าลางเทื่อบ่ทันเบิ่งซ้ำเห็นคอนเทนต์พาดหัวขึ้นมาปุ๊บเพิ่นคอมเมนต์ไว้ท่าแล้ว
อืม
<laughs> อันนั้นเป็นเรื่องปกติอีหลีครับคนเรามีหลายประเภทมีหลายแบบคือว่าหั่นล่ะครับเป็นเรื่องปกติมากๆอันนี้เนาะ แต่ว่าผมก็บ่ได้อีหยังดอกครับพระอาจารย์เพราะว่า ถ้าเพิ่นคิดจังซั่นปึ๊บแม่นบ่ใจเพิ่นสิออกแล้วดิบัดนี้พอใจเพิ่นออกปุ๊บเพิ่นสิบ่สนใจในในจุดนี้แล้วเพิ่นก็สิจับประเด็นบ่ถูกพอเลขเข้ามาปุ๊บเพิ่นก็จะบ่ได้
อืม
มันก็สิเป็นประมาณนั้นเนาะแต่ว่าผู้เพิ่นฟังดีๆพิจารณาจับใจความนี่บางเทื่อนี่ตัวเลขที่พระอาจารย์เขียนบ่มีจักโตดิเพิ่นไปจับเอาคำเว้าจับเอาความฝันของพระอาจารย์พุ่นน่ะไปลงทุนน่ะถูกเสย
อืม อืม นั่นแหละซุ่มถกซุ่มติดตามแท้
ครับ
ฟังจนจบฟังจนอันนั้นอันนั้นก็ได้พอได้พอได้ฮอดสองนาทีค่อมมาแล้ว
เอาบาทนี้นะครับพระอาจารย์กินน้ำก่อนบ่ครับ
บ่
<laughs> บาทนี้มื้อคืนก่อนพระอาจารย์บ่สบายนะครับกับบ่ฝันดอกแล้วเมื่อคืนนี้เลยครับพระอาจารย์เป็นยังไง
โอ้ฝันว่ามีแต่คนเขามาวัดเต็มอันเรื่องตัวเลขบ่มีหรอกเพราะตัวเลขน่าจะอยู่แล้วจังซี่นะ
น่าจะอยู่แล้วเพราะว่าปู่ว่าอยู่ในอวย
อืมแต่ว่าคนนี่ฝันสองมื้อติดเด้เรื่องคนเขามาวัดนี่เต็มมาซุมื้อ
ยังหลั่งไหลเข้ามาอีกบ่ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออโอ้ยบ่อึดคนเต็มวัดจนสิบ่มีหม้องย่างพุ่นน่ะ
เอ๊ะแม่นเพิ่นสิมาฉลองหรือเพิ่นสิมาถ่าเอาบุญเดือนสี่เนาะบาดนี้เนาะ
ในความฝันน่ะ นั่นน่ะในความฝันเป็นจั่นแต่ว่าตัวเลขบ่มี
บ่มีหยังเคลื่อนไหวแล้วเนาะ
บ่
แค่นี้ตัวเลขนะครับให้ว่านิ่งกิ๊กมากๆนะครับล่อแค่ว่าจะได้เฮหรือจะได้ห้าไอ้จะได้จะได้เฮหรือจะได้โฮนะครับจะเฮหรือจะโฮแค่แค่แค่รอนะครับแต่ว่าวันนี้วันที่สิบสามนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกยังอีกสามคืนนะครับเหลืออีกสามคืนกะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดนะครับในอนาคตสามคืนนี้แต่ตอนนี้ยังสรุปอยู่ตรงนี้นะครับให้เล็งไปที่ตัวที่วงครับถ้าจับจากที่ปูว่าเอาไข่ไว้กลางครับให้พิจารณาเอาเองโลดเอาไข่ไว้ตรงกลางนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมอยากหูนะครับอาจารย์อันยุขอกสองข้างนี่มันแม่นหยังสันดิ
จักบ่ฮู้หรอก
มันกุ้งบ่ครับอาจารย์
เศร้าเปลี่ยนแล้ว
<laughs>
ถ้าแม่นเป็นพระอาจารย์นะบ่
ครับ
พระอาจารย์แม่นสิเปลี่ยนได้พระอาจารย์นี่จับตัวของปู่นั่นดิ
ครับ
สิเล่งเป็นตัวหลักโลด
ตัวที่ผู้เขียนให้
ปู่เขียนให้ก็ไม่ได้กรอบที่ปู่เขียนมาให้สิเล่งเท่านั้นหรอกคันผู้ใดมาวางไปสร้างเปลี่ยนสิเปลี่ยนก็สร้าง
เร่งเท่านั้น ครับ
ผู้ขาจะเอาเท่านั้นน่ะตามที่ปู่เขียนให้แล้วก็สิมาเบิ่งประกอบกับตัวนั้นมันอยู่ในหันบ่เท่านั้น
ครับ
นั่นนะ
อืม เอาเอาเด้อครับผมตัวที่เน้นก็เน้นแล้วนะครับ ปูกะเฮ็ดแสดงให้เบิ่งเป็นในๆแล้วว่าศูนย์อยู่กลางนะครับแต่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอันนี้บ่สามารถฮู้ได้เด้อครับผมเป็นแค่เพียงความฝันซื่อๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดีๆครับถ้าก่อนการลงทุนนะครับแต่ว่าคนมีโชคกะบอกพระอาจารย์ตามตรงครับศูนย์สี่แปดว่าได้ลงทุนนี่เด้อพระอาจารย์
อืมแล้วแต่สิลงบ่ลงแล้วนะ มันได้เงิน
แต่ว่าลอตอ่าลอตเตอรี่สี่แปดเนี่ยได้มา สามสี่ใบอยู่ครับแต่ว่าไอ้ที่ศูนย์อยู่หน้าเห็นหลายอยู่อยู่แผงแต่ว่าผมบ่มักศูนย์อยู่หน้าไหมครับ
บ่มัก อืมเออมันมักบ่คือกันกับคนเฮาน่ะ
ผมผมที่จริงอ่ะผมมักศูนย์อยู่กลางครับพระอาจารย์
อืม
มักศูนย์อยู่กลางแต่ว่าหังบ่มักศูนย์สี่กับศูนย์แปดบาทนี้ปัญหา
มันก็มีก็หาศูนย์อื่นใส่ก็ได้ตัวนี้
ศูนย์เก้านะครับมักตัวเดียวโคโลเลยแต่ศูนย์อยู่กลางตัวที่คนมีโชคตีที่แรกจับที่แรกนะครับคนมีโชค
มันก็แล้ว มักศูนย์เก้ากับศูนย์มักศูนย์เก้ากับศูนย์เก้าเท่านั้นเนาะ
ครับ
เรียกขึ้นอยู่คนมักมันบ่ถือพร้อมกันหรอกยังว่า
ครับมานี่สายลับส่งข้อมูลมาแล้วครับศูนย์กับเก้าเขาสิเตหนีว่าสั่นครับอาจารย์
เทนี้ก็แฮงงามตัว
สายลับวงในสิเตศูนย์กับเก้าหนี
อืมแฮงงามตัวบัด
บ้าปูเอาใครว่างไว้ให้ตรงกลางปะนี่เขาสิเตได้อยู่โอ้พูดถึงเรื่องเตครับพระอาจารย์มีคำเว้าคำหนึ่งที่ปูเว้ามือนั่นผมลืมเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังปูว่าจังไดก่อนครับพระอาจารย์
ลืมแล้ว
ปูเตหยังครับมือนั่นพระอาจารย์บอกว่าปูเตเตอีหยังเตหนีเตอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่
ลืมเลยมาลืมเลยก็ไม่โชคตัวจำดีบอกแล้วเบื่อเบื่อเมื่อว่าเบื่อเบื่อเมื่อ
ปูอีหยังเนาะเตหนีก็ได้ตัวเตอีหยังสักอย่างหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เตะไข่มาครับ
บ่
บ่ได้เตะกุ้ง
แล้วสิบอกเลยมึงเลขสิบอก
เอาบอกมื้อนี้รถเพียงครับอาจารย์
บ่ได้จำบ่ได้
เอาเตะหยังเนาะผมเนี่ยมื้อนั้นมื้อนั้น
มันเบื่อเบื่อกันเลยเหมือนมันมันก็อากาศมันสิเคลิ้มไข่เลย
ผมก็เข้ามาอ่าก็เข้ามาฟ้าวๆคือกันฟังพระอาจารย์เว้ากันพระอาจารย์กับมื้อนั้นกับพระอาจารย์ก็เล่าบ่อ่าสิว่าละเอียดก็ก็บ่ถึงกับละเอียดคนมีโชคก็มาแบบฟ้าวๆนะครับจิตใจคือสติสมาธิยังบ่ทันนิ่งๆก็ฟัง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 นะครับ แต่ว่าลืมได้จั่งใดไอ้ที่ว่าปู่เตะหนีจะเตะอีหยังซั่นดิ
นั่นล่ะ
พระอาจารย์จะนั่งคิดก่อนบ่ครับมื้อนี้
คิดบ่
<laughs>
มันจังได๋บ่เดี๋ยวนี้โอ้อาการบ่ดีก็ยังว่าเมื่อย
ครับ
แต่เก่าก็มีโชคจะจำดี
มื้อนั้นมันฟ้าวอีหลีครับพระอาจารย์ พระอาจารย์เชื่อบ่มื้อนั้น มื้อมันเลขอันรัฐบาลลาวมันออก
อืม
มันยุ่งกับตัวนี้นำมื้อนั้น คิดเบิ่งก็ผมบอกพระอาจารย์ว่าผมสิมาหาลุงนอนนาก่อนแล้วจั่งค่อยสิออกมาหาพระอาจารย์แม่นบ่ครับ
เออ
ทุ่มครึ่งผมออกจากบ้านจะไปหาลุงนอนนาคาดกันกับลุงนอนนาลุงนอนนาก็เข้ามาบ้าน ผมไปหาลุงนอนนาอยู่หน้าลุงนอนนามาหาผมอยู่บ้าน
อืม
ลุงนอนนาสิมาฝากไปเที่ยวลาวสี่แปด
อืม
ออกสี่แปดอีหลีครับพระอาจารย์
อืมเพิ่นก็มาเปลี่ยนสี่แปดมาเนี่ย
ครับมื้อนั้นเลยครับมื้อที่ปู่มาเปลี่ยนเป็นสี่แปดน่ะออกเลยนะครับ จังว่าพอมาฮอดปุ๊บนี่นะมัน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 สติบ่อยู่กับเนื้อกับตัวลาวมันทั้งมันอันนี้ครับ แนวทางต่างประเทศนำนะครับ
อืมน่ะได้หลายอย่าง
เวเวลามันก็ชั้นชิดเนาะโอ้ย
อย่างเดียว
สิทันบ่สิทันบ่นะครับ มันก็เลยฟังบ่ไอ้นี่ปานใดฟังจับใจความบ่บ่ได้เต็มร้อยครับ
จำได้ป่ะวันเตยังบ่
บ่ได้ครับ
อะไรก็จำได้ไปนอนคิดเอาโลด
บ่ครับถ้าถ้าจำบ่ได้จั่งซี้แล้วคือจะคิดบ่ออกเลยครับ
ง่าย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 
มันจะคิด
เบาเสียงเบาเสียง
มันจะคิดบ่ออกนะครับเออแต่ว่าสิ่งที่อยากรู้ตอนนี้ที่ต้องการอ่าที่ต้องการรู้เนาะคือปู่เตอีหยังหนีแล้วก็ไอ้ที่วางอยู่ทั้งข้างสองอย่างนี่คืออีหยังนี่แหละครับที่มันคิดบ่ออกอยู่ตอนนี้ครับแต่ว่าอันที่วางอยู่ทั้งข้างนี่พระอาจารย์ก็บอกว่าเห็นบ่ชัดนะครับก็จำได้อยู่คำนั้นแต่ว่าอันที่สิ่งที่ว่าปู่เตหนีนี่เป็นหยังผมคือจำบ่ได้ซั่นดิพระอาจารย์บอกอยู่ดิว่าปู่เตอีหยังบุมื้อนั้น
ไปฟังเอาตัว
<laughs> เตหนีก็ได้ตัวปู่ว่า
ย้อนไปฟังคลิปออกเลยตัว
บ่บ่ในคลิปบ่มีครับบ่ได้เว้าในคลิปดิครับอาจารย์
นั่นบ่
พระอาจารย์เว้าสู่ผมฟังบอกว่าให้ไปเว้าเองโลดคันอยากลงนะ
อ๋อ
ผมก็เลยไปนั่งเว้าอยู่เรือน
โอ้มันมันเมื่อยเนาะ
ครับ
อืม
พระอาจารย์กำลังเริ่มจะมีอาการมั้งครับตอนนั้นเริ่มจะไข้เพราะว่าคืนนั้นล่ะที่ไข้อืมจังไดก็อย่าเตะกุ้งหนีเด้อปู่
อืม
<laughs> คันเตะกุ้งหนีนี่คนมีโชคนี่หงายหลังตึมแล้วนี่ข้อหักข้อพับเลยล่ะ <laughs> อ่ะเอา
นี่สำนี่ล่ะ
ครับผม
บ่บ่เปลี่ยนหรอกตัวเลขมันก็อยู่นั่นล่ะ
ครับ พระอาจารย์ก็ส่งสิเมื่อยๆจักหน่อยแล้วนะครับ
แต่ว่าฝันมันจะคนเขามาว่าเต็มตาย่อยเขามาลังเขามานะ
ครับ
นี่สำนั่นน่ะความฝัน
ครับ
ถ้ามีตัวเลขเปลี่ยนมันก็จะได้บอกแต่นี้มันมันบ่มี
ครับ ก็เลยคิดว่าอยู่แล้วล่ะบ่ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะนะครับ ถ้าบ่ออกอยู่ในนี่ก็คือ ออกไปทางอื่นเลย ประมาณนั้นนะครับ ถ้าออกในนี่ปุ๊บก็คือเต็มเต็มบ่โตปูเขียนกับโตที่พระอาจารย์จับ
อืม
นะครับ นี่คือ อ่าบทสรุปนะครับ เอาเดี๋ยวจังไดกะ พระอาจารย์พักผ่อนนะครับตัวครับป่านนี้
เท่านั้นแล้ว
ครับคนไม่โชคกะสีไป
อืม
เอาข้วยกินน้ำนะครับวันนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว <laughs> เอาขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
อ้าวไปหารถตัวเตี้ยนี่
ครับโอ้ยไปหาใจเนาะครับอาจารย์